ขอต้อนรับเข้าสู่ Read for the Closed Eyes พื้นที่ของการแบ่งปันเรื่องราวผ่านการอ่านให้ฟังค่ะ เรื่องราวในตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของเจ้าเทา หากพร้อมแล้ว เรามาเริ่มต้นการอ่านไปพร้อมกันค่ะ เทากลับมาถึงบ้านก่อนฟ้าจะเปลี่ยนสี ไม่ได้รีบ ไม่ได้หนี แค่รู้ว่าวันนี้เดินมาไกลพอแล้ว เธอนั่งอยู่ในมุมเดิม มองโลกจากด้านใน โลกยังอยู่ตรงนั้น มีเสียง มีการเคลื่อนไหว มีใครบางตัวเดินผ่านไปมาอยู่นอกบ้าน แต่ทั้งหมดเกิดขึ้นนอกเส้นเขตที่เทาเลือก ที่บ้านไม่มีใครถามว่าไปเจออะไรมาบ้าง ไม่มีใครเร่งให้เล่า และไม่มีใครคาดหวังว่าเทาจะต้องพร้อมกว่านี้ มันแค่เปิดพื้นที่ให้เทาได้หายใจ โดยไม่ต้องตอบสนองกับอะไรเลย ลุงกับป้าเห็นเทากลับบ้านเร็วกว่าปกติ แต่ไม่ได้แปลกใจ ถ้าเป็นการหนีแมวตัวอื่น เทาจะไม่เดินเข้ามาแบบนี้ เธอจะรีบ จะตัวลีบ จะหลบก่อน แล้วค่อยคิดทีหลัง แต่ครั้งนี้ เทาเดินมาเนียนๆ เดินช้าๆ แวะเลียอุ้งเท้าหน้าหนึ่งที เหมือนตั้งใจให้ใครเห็นว่า ฉันกลับมาเพราะอยากกลับ ลุงมองนาฬิกา ป้ามองเทา วันนี้กลับไวเนอะ เสียงป้าเรียบๆ เทาไม่ตอบ แค่หาวหนึ่งที แล้วเลือกที่นั่งของตัวเอง ลุงยิ้มมุมปาก แล้วเลื่อนถ้วยอาหารของเทาให้ใกล้ขึ้นนิดนึง เหมือนบอกว่า หนีชาโคมาอีกแล้วสินะ พอตกเย็น เสียงในบ้านก็ค่อยๆเบาลง เทาจะเริ่มขยับตัวตามจังหวะที่คุ้นเคย เดินตรวจพื้นที่เดิม เลือกที่นอนเดิม วนอยู่ไม่กี่รอบ เหมือนกำลังเช็คว่า วันนี้ทุกอย่างยังอยู่ครบดี เทาชอบนอนบนเก้าอี้ตัวสีฟ้าตัวเดิม ที่คุณป้าเอาเบาะนุ่มๆมารองไว้ให้ ถ้าคุณป้านอนอยู่ที่โซฟา บางทีเทาก็จะเดินมาใกล้ๆ หยุดดูอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกระโดดขึ้นไปนอนข้างๆ ไม่ต้องเบียด ไม่ต้องอ้อน แค่อยู่ในระยะที่รู้ว่า ยังมีใครอยู่อีกฝั่งหนึ่งของลมหายใจ เวลาคุณลุงนั่งดูทีวี เทาก็จะกลับไปที่ประจำบนเก้าอี้สีฟ้า นอนนิ่งๆ เหมือนรู้ดีว่าตรงนี้ปลอดภัยแล้ว กลางคืน เทานอนใกล้คุณลุงคุณป้า ไม่จำเป็นต้องชิด แต่อยู่ในระยะที่ได้ยินเสียงหายใจ เธอหงายท้อง เปิดพุง ทิ้งตัวลงกับที่นอน ในท่าที่ไม่ต้องเฝ้าระวังอะไรเลย ไม่ใช่เพราะโลกหายไป แต่เพราะคุณลุงและคุณป้ายังอยู่ใกล้ๆ เช้ามาถึงเร็วเสมอ บางวันเทาจะตื่นพร้อมคุณลุง ตี 4ตรง เหมือนเป็นข้อตกลงที่ไม่เคยพูดกัน เธอเดินตามเงา นั่งเฝ้าดูโลกเริ่มขยับอีกครั้งจากในบ้าน บางวัน ร่างกายเทาปฏิเสธการตื่นเช้า เธอขยับตัวอีกนิด แล้วเลือกตื่นพร้อมคุณป้าในชั่วโมงถัดมา และถ้าวันไหนคุณป้ายังไม่ยอมลุก เทาจะใช้เท้าเขี่ยแก้มเบาๆ เขี่ยซ้ำอีกครั้งอย่างสุภาพแต่ชัดเจน ไม่ใช่การเร่ง แค่เตือนว่าถึงเวลาต้องออกจากห้องแล้ว เช้าแบบนี้ ชาโคมักจะโผล่มาทักคุณลุงกับคุณป้า เดินมาอย่างไม่รีบ หางแกว่ง เสียงฝีเท้าหนัก แสดงความร่าเริงออกนอกหน้า คุณลุงกับคุณป้ารู้ดีว่าเทาเป็นแมวขี้กลัว และรู้ดีพอๆกันว่าชาโคเป็นหมาขี้เล่น ไม่เคยมีท่าทีร้าย บางครั้งคุณลุงจะพูดเสียงเบาๆ เหมือนอธิบายให้ใครบางตัวที่ไม่อยู่ตรงนั้นฟัง ว่าชาโคแค่มาทัก ไม่ได้จะทำอะไร ป้าพยักหน้า เหมือนช่วยยืนยันว่าโลกตรงนี้ปลอดภัยแล้ว แต่สำหรับเทา รูปร่างของชาโคใหญ่เกินกว่าจะคิดเป็นอย่างอื่น แค่ได้ยินเสียงเห่า ขนของเทาก็พองขึ้นทันที ตั้งแต่ต้นคอ ไล่ไปตามสันหลัง จนถึงปลายหาง ลำตัวแข็ง หางชี้ตรง อุ้งเท้าเกาะพื้นแน่น หายใจสั้นลง โดยที่เธอไม่รู้ตัว ร่างกายของเทาตัดสินใจก่อนความคิดเสมอ คุณลุงกับคุณป้าเห็นอย่างนั้น ก็ไม่พยายามฝืน ไม่มีการแนะนำตัว ไม่มีการผูกมิตร ไม่มีคำว่าเดี๋ยวก็ชิน แค่ยอมรับว่าเพื่อนบ้านต่างสายพันธุ์คู่นี้ไม่จำเป็นต้องสนิทกัน วันนั้นชาโคกินขนมเสร็จแล้วก็กลับบ้านไป เช้านั้น โลกของเทาค่อยๆกลับเข้าสู่ความสงบเงียบเหมือนเดิม ตอนนี้อาจจะเหนื่อยไปหน่อย และเสี่ยงเกินไป ถ้าจะออกไปสำรวจนอกบ้าน ไว้ตอนบ่ายค่อยไปแล้วกัน ช่วงสายๆ เทามักจะเดินไปที่ห้องน้ำ ห้องเล็กๆที่พื้นเย็นและแทบไม่มีเสียงอะไรแทรกเข้ามา เธอนอนเหยียดยาวบนพื้นกระเบื้อง รับความเย็นผ่านท้อง หลับตาลง โดยไม่ต้องระวังทิศทางใดเป็นพิเศษ ห้องน้ำไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่มันเงียบและปลอดภัยพอสำหรับการพักอีกครั้งหนึ่งของวัน วันนี้การไม่ออกไปไหนในตอนเช้า เป็นการเลือกของเทา ขอบคุณที่เข้ามาร่วมรับฟังในครั้งนี้ และพบกันใหม่ในการอ่านครั้งถัดไปค่ะ